วันนี้ ป้าจำรัสสิพามาเที่ยวสวนหลังบ้าน สวนครัวหลังบ้านเนาะ วันนี้สิพามาเที่ยวสวนรดต้นไม้รดต้นไม้ รดกะเพรา ปลูกกะเพราสวนครัวไว้กิน ใต้ก็เห็นแม่เนี่ย ไม่ต้องตาก ใต้ ปลูกผักชีลาวปลูกผักกาดเขียว ไว้กินผักสวนครัวหลังบ้านตะไคร้ ลงมะตอ ปลูกทั้งบอนสีบอนสีก็ชำไว้ ปลูกกะเพรา จ้า ใช่มันผักแม่เลย ดูผักแม่สวยไหมผักกาดเขียวผักชีลาวกำลังงามเลย กำลังงามเลย ผักคำ อยู่สองพวง ต้นไม้ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพามาดู ต้นไม้ ดูต้นไม้แม่เนี่ย ดูต้นไม้ป้าจำรัสเนี่ยกำลังงามเลย นี่เป็นเห็นงานเลย อันนี้นางผิวกำลังงามเลยจ้าเนี่ยเดี๋ยวจะเพจะ ย้ายกระถาง ปลูกต้นไม้ให้ชมด้วยอันนี้เพาะชำไว้ เดี๋ยวไปเก็บผักกันเนาะ ข้างนอก เก็บผัก ผักกาดขาวกรอบ อันนี้ผักกาดเขียว เขียว เก็บผักชี มันนี่ตำน้ำพริกกินเนาะหาผัก จะปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน พอได้กิน ที่ใดว่างๆก็ปลูกไว้ เอาละวันนี้พอแค่นี้เนาะ จะเพชรกับข้าวแล้งแล้วมันเนี่ยติดตำน้ำพริกปลา ต้มผัก กินกับผักชีผักกาดเขียว แซ่บ ไอ้เก็บตัวนั้นกัน อ่ะแค่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะติดตามอย่าลืมติดตามกดติดตามไม่จำหลัดด้วย